เอออะไร เมมกูไม่มีอะความจำไม่ดี ความจำคนแม่งก็ยังแย่เลย แล้วจะเอาอะไรกับโทรศัพท์ อ้าวพี่เอามั่ง พี่ใช้แอปหรือยัง ไม่แอป ไม่แอปอ่ะ สดเลย พี่บอกสดสดเลย
ครับย้ำอีกท่านหนึ่งแปดเจ็ดท่าน หนึ่งแปดเจ็ด เออป้ายทะเบียนรถหนึ่งแปดเจ็ดท่านตันอยู่ท่านว่าออกมาได้ ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นโกนผมตะเท้าก่อนนะท่าน เออเดี๋ยวก่อนได้ท่านนะจะค่อยปล่อยก็ได้หรอกมาท่านสวยเป็นไหนหรอก ครับ นี่แหละบุญบวชลายพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่บ้านใต้ปลายเหนือเออ ภาวนาหยาดน้ำทำบุญเด้อหมายทานให้พี่ให้น้องเฮาได้บุญได้กุศลน้ำครับ น้ำน้ำยังไงไม่ลบ
บวชละและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญ ใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชละแล้วได้ดวงที่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ บวชให้พ่อแม่ ให้แม่ มีพระคุณพี่ป้านาด้วยทำบุญ ขอ ขอบคุณบวชยกบุญให้
ขนาดบวชมันยังรักชาตินะใส่เสื้อทีมชาติไทยมานะเนี่ยตอน
เป็นชายสาว บวชที่ไกล บวช ไปให้บุญครอบงำ บวชพระได้เป็นหลวงที่ข้าสบายดีขอบวชประจำแม้ มีบุญหนักบวชเป็นหลวงพ่อ
ขโมยเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์หน้าไปจำนำ
จะฟังคำประพันธ์ขอลาแก่นจันทร์ ไปบวชแล้วลาก่อนจากนวลก่อนรักลำพันอ่อน
ฮะ ฮะใครโกนผม
ยอม
มันเลยนะแบบ เลือดปืนเลือดปืนอ่ะ
ไม่ได้แทนคุณ ค่าน้ำนมยิ่งใหญ่เห็นใจกันหน่อยสิ เมียนั้นเมืองไทยมามีน้ำใจฟัง รำพันรำเพลงทดแทนผู้สิ่ง เคยได้แผ่เมตตา
ตากล้องเยอะที่หาย นี่ถ่ายหน้ากล้องวะ
ขอ นวลอนง
ถ่ายหน้ากล้อง
จงช่วยเชียร์พ่อนาสั่งเมียลาแล้ว คนสวยช่วยโมทนาเห็นใจแก้วตา คงสิ้นแล้วไออุ่นบวชวันไหน ตั้งใจร่วมบุญหัวใจว่าบุญ ตอนพ่อนาคจาก เมียจงช่วยเชียร์ พ่อนาค คนสวยช่วยโมทนาเห็นใจแก้วตา คงสิ้นแล้วไออุ่นบวชวันไหน ตั้งใจร่วมบุญหัวใจว่าบุญ ตอนพ่อนาคจากเมีย
ไป
พี่นาขอสั่งละวันละกักวันละเบนละวันละกัก เลยนาละโซดา
เอาละครับ
ไม่ต้อง
ถ้าหากว่าโกนผมนาคแล้วก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ไปกลับไป นั่งรับประทานอาหารอีกนะครับเด้อ
กองเชียร์ลำวงมันร้อง
คือว่าบางทีก็
วันละกักวันละเบน
รับประทานอาหารแล้ว
ลองไหนแล้ว
ท่านเองก็ได้ขึ้นมาโกนผมนาคครับเออ
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง
แต่โกนผมนาคแล้วกลับไปรับประทานอาหารอีกก็ได้ครับแม่ครัวเบิ่งนะครับเด้อแม่ครัวเบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮา ทุกคนให้ได้กินอิ่ม
พักเลยพักเลยพักพัก
นำสำราญทุกคนครับ
ถ้าอย่างนี้สบาย
ครับถ้าหากว่า
หายยัง
พี่น้องเฮามาแล้วถ้าหากบ่ท่านได้โกนก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อโกนผมนาคนะครับ ขอเรียนเชิญ
เอ้ยโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอ ที่ขอลาน้องระวังใจไม้ปอง ผมผ้าไตร และปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ไทย ก็เพื่อชดใช้ คุณ
เรียนรู้อบรมนาพอพรรษา แก้วตาคงสมนาคงได้รู้ พิรมนะว่าครองรักกันเนี่ย
อันปวดหัวใจ
ปวดท้องเหรอ
อะไรอีกแล้ว
ปวดท้องไม่ลืมเนื้อแล้วเนี่ย
ปะโทกำลังใส่อารมณ์
หางซะจน
นี่มันเอกลักษณ์
อ๋อเอกลักษณ์
เออ รักก็จะได้มันถึงที่อยากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ ก็เพียงกา
จงรัก
ย
จริงนะเหมือนดังวาจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้ ว่ารักพี่นะน่ารักพี่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยาวว่ามัน
โอ้ โอ้ โอ้ยทุกวันกลัวชาย จะหักตัดรอนว่ากิ่งรักที่จะกลอน
อยู่เย้า ถ้ายิกพูดหยอกแก้มหยิกเอาเด็กยอดแย่งดวงเมื่อรักคนใหม่ เขาเข้ามาสอนที่เป็นรักก่อนเธอน้ำตาหลั่งรวงว่าเจ้าดอก
กิ้งกือละกิ้งกากิ้งกือละกิ้งกากิ้งกืออะไรอีกแล้ว
เดี๋ยวจิ้งจกคางคกตุ๊กแกก็มากันเต็มหมดเลย
เอาผมไม่รู้ก็จะลองดูมั่งเนี่ย อ่ะใครว่าไปแล้ว
นะว่าเจ้าดอกเอ้ยไม่บุตร สะบง อย่าลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลย
ศรัทธาใจถอยละเลือนลอยสะอื่นกลัวรักเป็นอื่นเสียจริงอกเอ้ยลับตาเราไป กลัวชายแย่งเชยดังคำพังเพยลูกตาลไกลตา
ตาเวอะนะมาตาวาจา
กดอัดวิดีโอปุ๊บถ้าเพื่ออยากถ่ายก็กดถ่ายเลย ไปถ่ายแล้วก็ ยกออกมาเอา
น้อง บอกคือกับเขา สิว่ากระจอกก็ว่าโลดเด้อคนดี ถ้าหากกับน้องแล้วสิให้เป็นจังสันจังสี เฮ็ดนำบ่ได้ ดี น้องนี้มันไม่ใช่เขา อ้ายสิเอาอีหยังแทน ให้น้องดูแล หรือคบไว้แค่ยามเหงา ขนาดอยู่น้ำกันยังเล่าถึงเขาคนนั้นบ่เศร้า ใส่ว่าสิลืมเรื่องเก่า แต่เปรียบเขากับน้องทุกที คันว่าเขาดีแล้วอ้ายสิมีน้องไว้เฮ็ดหยัง คนมาที่หลัง สิเอาหยังมาแข่งเขา นี่ น้องก็เป็นน้องบ่อาจสิกลายเป็นเขาดอกพี่ ถ้ามองว่าน้อง บ่ดีซ้ำเขาเศร้ามันก็ได้ น้อง บ่เป็นอิหยังดอก ผู้สาวบ้านนอกแค่บอกลาก็ ดีใจ ดีกว่าเหตุผลผู้ผู้ข้างๆเพื่อหาทางไป คันว่าเขาดีแล้วอ้ายสิมีน้องไว้เฮ็ดหยัง คนมาที่หลัง สิเอาหยังมาแข่งเขา นี่ น้องก็เป็นน้องบ่อาจสิกลายเป็นเขาดอกพี่ ถ้ามองว่าน้อง